หนังเลี้ยงรุ่นหลอนได้8ตลกได้10ทุกคนชมเปราะเกินคาด เปิดตัวรอบสื่อมวลชนเป็นที่เรียบร้อยกับภาพยนตร์เลี้ยงรุ่นของค่ายหนังน้องใหม่โกลด์ไฟเตอร์นำแสดงโดยไซสกอต คอปเตอร์ คิมมอน ลิลลี่เหงียน อายวราไพริน ฮาเล่ กัจจัง และดาราคับข้างภาพยนตร์3รสชาติหลอนเศร้าตลกครบรสชาติ ทุกคนชมเปราะค่ายหนังน้องใหม่โกลด์ไฟเตอร์ทำได้ถึงสนุกเกินคาดงานนี้ต้องบอกเลยว่าไซสกอตออกมาแต่ละซีนหล่อชนะเลิศทำเอาสาวๆกรี๊ดลั่นทั้งโรงหนังนึกว่ามาดูคอนเสิร์ตอีกทั้งคอปเปอร์คิมมอนคู่จิ้นซีรีส์วายมาแรงสร้างสีสันพร้อมลิลลี่เหงียนต้องบอกเลยว่าฮาแตกส่วนพัดหล่อนก็ทำเอาทุกคนกรี๊ดตกใจขวัญผวาทั้งโรงภาพยนตร์ทีมผู้สร้างทุกคนยิ้มอิ่มอกอิ่มใจที่หนังเลี้ยงรุ่นทำออกมาทำให้ทุกคนที่ดูมีความสุขกันทั่วหน้าเลี้ยงรุ่นวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์
บอกว่าขอแสดงความยินดีกับโกไฟเตอร์ด้วยนะครับ ที่วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จมาครึ่งทางละอีกครึ่งหนึ่งก็ไปลุ้นกับรายได้ก่อนนะครับ ถามว่ารู้สึกยังไงก็ ประทับใจกับการทำงานกับน้องๆทุกๆคน แล้วก็ทีมงานของโกไฟเตอร์ทุกๆคนครับ part ที่หนึ่งของเราชื่อว่าตอนไอ้เพื่อนรักนะครับคำพูดคำว่าไอ้เพื่อนรักเนี่ยมันจะไปคล้ายประโยคกับที่คนดังคนหนึ่งชอบพูดบ่อยๆ
ค่ะ
แต่ในเรื่องราว ใน story ของเราเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงไม่ได้พูดถึงตัวบุคคลคนนั้นเลยนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรมอำพรางของนักแสดงสาวท่านหนึ่งครับมันมีความแตกต่างอยู่ที่ว่านักแสดงสาวคนนี้ไม่ได้ตายเพราะว่า จมน้ำ
อ่า
แต่ตายเพราะอย่างอื่น
ให้
ค่ะ
อาจจะ
ก็สำหรับกัสนะคะก็รับบทเป็นดาราสาวชื่อดังนะคะที่ไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆแล้วก็พลัดตกน้ำจมน้ำตายค่ะ ก็สำหรับบทนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มีโอกาสได้เล่นค่ะเพราะว่าตั้งตอนที่ผู้กำกับอะส่งบทมาให้อ่านก็รู้สึกว่าเป็นบทที่คล้ายกับคดีดังหลายหลายคดีค่ะก็ รับเล่นเลยค่ะเพราะว่าเป็นบทที่แบบน่าสนใจมากๆ
ค่ะก็เล่นเป็นเพื่อนของดาราสาวค่ะก็ในเรื่องก็ชื่อน้ำหอมเหมือนกันค่ะชีวิตจริงก็น้ำหอมค่ะ ใช่ก็ในเรื่องนี้คือแบบว่าบทบาทค่อนข้างจะท้าทายมากเพราะว่าปกติแล้วหอมก็เคยแบบว่าเป็นแค่เอ็กซ์ตร้านักแสดงสมทบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเล่นเรื่องนี้จริงๆคือบทหนักมากเพราะว่า คือแบบด้วยความที่ปกติอะชี เขาเรียกว่าอะไรอะ
ชิน
บทบาททั่วไปใช่มันก็จะเป็นแค่แบบเรื่องราวธรรมดาแต่นี้ทั้งเราทั้งแบบทั้งเจอผีทั้งแบบ
บทบาท
ทั้งโดนผีหลอกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นบทบาทที่หนักมากเลยค่ะเพราะว่าการที่เราจะต้องกลัวผีเนี่ยการที่เราโดนผีทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเอาเรื่องเลยค่ะกับบทบาทนี้แล้วแต่ว่าก็อยากให้ติดตามค่ะเพราะว่าน้ำหอมก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
สำหรับโบนะคะโบไลท์ก็ในเรื่องกับชื่อจริงก็คือเหมือนกันก็คือโบไลท์จะเป็นแบบว่าบทบาทนี้ก็จะเป็นเหมือนมาม่าซังแล้วก็จะแบบว่าเป็นเพื่อนดาราสาวที่เสียชีวิตไปจะบอกว่าเรื่องเนี้ย บทมาอีกแบบ ถ่ายอีกแบบ จะมีความตื่นเต้นแบบว่าทุกวินาทีในการถ่ายทำสำหรับ พี่โน้ตผู้กำกับแล้วก็แม่เดซี่จะเปลี่ยนบททุกอย่าง แล้วมันจะมีฉากที่แบบอยากให้ทุกคนดู คือการกรวดน้ำสู้กับผี จะมีการสวดมนต์อะไรเงี้ย อันเนี้ยจะบอกเลยไฮไลท์ของเรื่องนี้ ที่แบบว่าต้องน่าติดตาม
spoil เยอะหรือเปล่า spoil
ไม่ อันนี้ไม่ได้ spoil อันเนี้ยคือแบบว่าอยากให้ทุกคนไปดูว่า
ใช่
ไอตอนเนี้ย มันสามารถทำให้แบบว่าคลี่คลายทุกเรื่อง
สำหรับริวนะครับริวก็รับบทเป็นริวเหมือนกันครับก็จะเป็นเหมือน feel รุ่นน้องหรือว่าเพื่อนๆในแก๊งครับผมก็ สำหรับริวเรื่องนี้เรียกว่าภาพยนตร์เรื่องแรกก็ได้ครับเพราะว่าปกติริวจะเล่นแต่ละครเวทีพอมาเรื่องนี้ก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่า ท้าทายพอสมควรเลยครับเพราะว่าริวไม่เคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนเลยครับก็อยากจะฝากตอนแรกไว้ด้วยนะครับรู้สึกว่าเป็นตอนที่น่ากลัวที่สุดแล้วครับผมแล้วก็ สำหรับบทริวจะทำอะไรในเรื่องนี้บ้างก็รอติดตามในภาพยนตร์ได้เลยครับ
จริงๆ เรื่องราวของตอน2เนี่ยมันเป็นเรื่องราวชีวิตจริงของผู้จัดกับแฟนเก่าเขาค่ะ คือแฟนเขาอะเสียชีวิตในวันที่วันลอยกระทงเนาะแล้วเขาก็พยายามแบบตั้งใจเขียนบทกับตอนนี้มากนะคะ
อา
แต่ว่า กลับเป็นตอนที่นักแสดงน้อยที่สุด ซึ่งในเรื่องเนี่ย เราก็เล่นเป็นตัวผู้จัดคนนั้น แล้วนี่ก็เล่นเป็นแฟนที่เขารักมากที่สุดแล้วก็ต้องจากไปแล้วก็ ตัวผู้ชายเองก็พยายามที่จะแบบว่ากลับมาตามสัญญา เพราะว่าตอนนี้มันคือตอนสัญญา ตอนนี้ก็จะมีความเศร้าพอสมควร ถ้าเทียบกับตอนแรกตอนแรกคือแบบ น่ากลัวมากนะคะ ตอนนี้จะเป็นออกแนวแบบว่าออกแนวแบบรักความซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริง
ครับ
ๆ มีตั้งแต่วันแรกที่เราถ่ายเลยอะที่เป็นฉากที่เราอะเสี่ยงเซียมซีค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นหมายเลข 16 ซึ่งเป็นหมายเลขเดียวกันกับหมายเลขที่แบบมันเป็นเลขของใน story เรื่องจริงอะเลข 16 มันคือความหมายก็คือเหมือนกับคนรักที่มาเจอกันแล้วก็ต้องพลัดพรากจากกันไปอะค่ะ
ใช่ครับ อา
ซึ่งฮาเล่อะเชื่อไหมคะว่าเขาอะเราอะวางไว้คือหมายเลข 16 แต่ฮาเล่อะเขาเสี่ยงเซียมซีมาเป็นหมายเลข
อา
16 จริงๆแล้วเราก็ตกใจจริง
ใช่ครับ
อันนี้เราแล้วที่แบบที่ เราไปอะก็คือศาล
เป็นเหมือน
เป็นเหมือนศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักที่หนึ่งอะเนาะศาลเจ้าอะแล้วทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยเขามาด้วย
ศาลเจ้าประมาณนี้ครับ ใช่
เขามาด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นอะไอ้เชื่อนะคะว่ามันมีจริงๆ ก็แล้วแต่วิจารณญาณแต่ว่าความตั้งใจของพวกเราก็เต็มที่ที่ทำให้มันออกมาแบบดีที่สุดเนาะ
ครับผม ของผมยาก2ต่อครับ แสดงด้วยแล้วก็ร้องด้วย ครับก็คือ อย่างที่พี่ฮายบอกครับฉากที่ผมขนลุกที่สุดคือตอนที่เขย่าเซียมซีครับ คือในฉากครับ ที่ผู้กำกับบีฟไว้คือต้อง เขย่าใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆอะต้องได้เลข16 ก็หยิบเลข16ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขย่าอะครับมันได้16จริงๆอันนี้คือเป็นฉากที่ผมอึ้งที่สุดนะแล้วก็แบบว่าขนลุกมากๆก็ถือว่าแต่ว่าใบ16เป็นความหมายที่ดีมากผมก็เลย happy
จริงๆมันเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์หนึ่ง แล้วก็ยังติดอยู่กับคำสัญญาคำคิดถึง คำที่เคยพูดเอาไว้บางอย่างครับจนคนที่จากไปแล้วคนหนึ่งเขากลับมาทวง คำคิดถึงคำนั้น
ก็3รส3อารมณ์ครับ Horror Thriller แล้วก็สุดท้าย Comedy ก็อยากจะให้ทุกคนที่ดูเนี่ยหลังจากเครียดๆกันแล้วกับ2เรื่องแรกครับก็อยากให้มาปลดปล่อยแล้วก็ออกจากโรงด้วยหมายถึงโรงหนังนะครับออกจากโรงด้วยรอยยิ้มครับผมก็เลยกลับมาเป็นเรื่องนี้ที่จะมีความ comedy มีความแบบว่าอาจจะมีน่ากลัวเล็กน้อยแต่ว่ามีความน่ารักเป็นอันมากตายอนาถสุดในรอบศตวรรษครับผมไม่มีจริงๆหมายถึงว่าแบบผมดูหนังผีมาตลอดชีวิตอะทุกคนเขาดูตายแบบดูมี sense แต่ว่าเรื่องนี้คือตายอนาถจริงๆใช่ครับ
แต่ว่ามัน
ตายอนาถมาก
เป็นเรื่องจริงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะ
ใช่
ก็สนุกดีครับได้ ทีมเราทั้งทุกคนเนี่ยได้รับบทบาทว่าทำยังไงก็ได้ให้คนในโรงภาพยนตร์เนี่ยหลังจากเจอความน่ากลัวไปแล้วเจอความโศกเศร้าไปแล้วทำยังไงให้คนดูออกจากโรงภาพยนตร์แล้วมีความสุขที่สุด ก็เลยได้รับบทบาทในเรื่องสุดท้ายกันสำหรับทีมเรานะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนดูเรื่องนี้แล้วก็จะออกมาแล้วก็มีรอยยิ้มออกมาจากโรงภาพยนตร์ครับ
หนูอยู่เพราะรักเขาและรักมากไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อันนี้บอกใคร
บอกเขา ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ รักคุณ
อันนี้พี่ยังเขาสั่งคัดไปตั้งนานแล้วนะจริงๆ
คนนี้ใช่7,000ไหม
ฮะ
ใช่7,000ไหม
อุ้ย จะไปอะไรแบบนั้นบ้างอันนี้ทุ่มบ้านทุ่มเมืองทุ่มหมดตัวก็ให้หมดแล้วเนี่ยยากมากเลยค่ะเพราะว่ามันก็เป็น ภาพยนตร์เรื่องที่สองนะคะ มันนี่ก็เป็นเด็กใหม่นะคะแล้วก็
คนปรับใหม่ลำบากอะเดี๋ยวตะโกนเดี๋ยวเบา
ได้เล่นกับคนที่มีชื่อ
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
นี่เธอก็ให้ฉันเป็นดาราท่านหนึ่งก็ไม่ได้เลยเหรอ ฉันก็อยากเป็นดาราท่านหนึ่ง
อันนี้รบกวนรีบสัมภาษณ์ครับเดี๋ยวน้องมีเวลาจำกัดเท่านี้นะครับ
ดาราท่านหนึ่งดาราท่านหนึ่ง
การดูแลแล้วนะ
ใช่ เห็นไหมล่ะ มันคือความจริงก็มันก็ยากแต่ค่อยก็สู้ ค่อยทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาเขา
ส่วนได้ก็จะเล่นเป็นตัวเองหน่อยก็คือบ้าผู้ชาย ก็คือเป็นลูกคุณหนูลูกเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่แบบว่าดูแลผู้ชายนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้แต่อยากให้ดูจริงๆเพราะว่ามันเป็นบทที่แบบคล้ายกับบุคลิกของเราอยู่แล้วซึ่งมันไม่ยากพุ่มกับบีฟทีเดียวรู้เรื่องเลย
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับจริงๆฝากทั้ง3 part ของภาพยนตร์เรื่องเลี้ยงรุ่นแล้วกันเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจทำกันมากๆครับหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์สยองขวัญ ที่อยู่ในใจทุกคนนะครับฝากไปด้วยกับเรื่องนี้
สุดท้ายนะครับขอฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องเลี้ยงรุ่นนะครับของค่ายโกไฟเตอร์ไว้ ให้กับแฟนๆภาพยนตร์ได้ชมกันด้วยนะครับ
กะขอฝากเด้อพี่น้องชาวลาว ภาพยนตร์เลี้ยงรุ่นของเฮาไปเสิร์ชฉายอยู่ประเทศลาวเด้อจ้าเพราะฉะนั้นอย่าลืมเด้อเลี้ยงรุ่นเลี้ยงรุ่นพวกเราเลี้ยงรุ่น
เลี้ยงอะไรนะ ไปเบิ่งกัน
เลี้ยงรุ่น
เลี้ยงรุ่นค่ะ
เลี้ยงรุ่นไม่เลี้ยงผู้ชายนะคะ
ไม่ค่ะ
มีตังค์ให้ยืมให้เลี้ยงผู้ชายไหม
โดย
โดย โอเคขอบคุณค่ะ